เห็นไหม นี่แหละครับอิทธิฤทธิ์หรืออาจจะเป็นพิษของดอกเบี้ยที่เร่งขึ้นและเร็วจนในที่สุดเนี่ยทำให้ทุนสำรองระหว่างประเทศไทยเนี่ยหดหายไปถึง1ล้านล้านบาทครับ ถ้าฟังอย่างนี้แล้วก็ต้องตกอกตกใจอย่างแน่นอนถูกไหมฮะเพราะว่าเงิน1ล้านล้านบาทเนี่ยไม่ใช่เล่นๆเลยนะฮะ เรายังนึกไม่ถึงเลยนะครับถ้าเอาแบงค์พันมากองกัน1ล้านล้านบาทเนี่ยมันจะมีขนาดใหญ่โตมหึมาสูงเท่าไหร่แล้วก็น้ำหนักเท่าไหร่แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยนะครับมันเป็นจุดหนึ่ง ที่ผมเองเนี่ยพยายามบอกท่านผู้ชมทำคลิปกันออกมาเล่าเรื่องข่าวสารทางเศรษฐกิจมาตลอดว่ายุคที่หมดพาเรื่องของดอกเบี้ยแพงยุคที่ดอกเบี้ยอเมริกาติดปีกหรือจะขึ้นลิฟต์อย่างชนิดที่เป็นไฮโซนความเร็วสูงและในขณะเดียวกันกับดอกเบี้ยในกลุ่มประเทศเหลือๆต่างๆของโลกซึ่งพยายามขึ้นแต่ขึ้นช้าหรือจนถึงขณะนี้ดอกเบี้ยประเทศไทยเองก็ยังไม่ขึ้นเลยเพราะว่าให้น้ำหนักเกี่ยวกับเรื่องของการพยายามฟื้นตัวเศรษฐกิจมากกว่าที่จะไปแก้เงินเฟ้อถึงแม้ว่าจะบอกว่าเงินเฟ้อก็เป็นเป้าหมายสำคัญก็ตามนะครับเรื่องที่ศูนย์วิจัยกสิกรไทยเนี่ยเป็นคนทำเรื่องเกี่ยวกับของผลกระทบเกี่ยวกับภาวะของดอกเบี้ยที่มีช่วงห่างกันออกไปเรื่อยๆระหว่างดอกเบี้ยที่ทรงอิทธิพลและมากที่สุดของโลกก็คือสหรัฐอเมริกากับดอกเบี้ยของบ้านเราก็คือธนาคารแห่งประเทศไทย คือเรื่องนี้ที่ทำออกมาเนี่ยทำให้เห็นอย่างนี้ สัญญาณแรกที่เห็นได้ชัดเจนก็คือค่าเงินบาทมันอ่อนและท่านผู้ชมก็ได้เห็นแล้วใช่ไหมครับว่า36บาท25สตางค์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานซึ่งเป็นค่าเงินบาทที่ต่ำที่สุดในรอบกว่า6ปี7เดือนเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ลากส่งผลไปกระทบเกี่ยวกับเรื่องของทุนสำรองระหว่างประเทศของบ้านเราด้วยแม้แต่เป็นทุนสำรองระหว่างประเทศในประเทศไหนก็แล้วแต่ที่ตอนนี้อยู่ในสภาวะของการเกิดค่าเงินอ่อนค่าเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐจำได้ไหมครับผมบอกแล้วว่าปีนี้ปีเสือนั้นไม่ใช่แค่เรื่องของสงครามโรคระบาดไม่ใช่เป็นเรื่องของสงครามภาวะเศรษฐกิจแต่ยังมีเรื่องของสงครามค่าเงินที่เกิดขึ้นซึ่งเป็นผลมาจากอะไรครับสงครามดอกเบี้ยของอเมริกานั่นเองนะครับ เงินบาทที่อ่อนลงไปถึง36บาทและช่วงหนึ่งถึง36บาท35เนี่ยนะครับถามว่าเงินบาทเราอ่อนตามภูมิภาคไหมคำตอบคือใช่แหละครับแต่ถามว่าอ่อนมากกว่าเขาอ่อนน้อยกว่าเขาหรือเปล่านี่เป็นประเด็นต่างหากเพราะมันทำให้อะไรครับความสามารถในการแข่งขันของประเทศในแง่ของสินค้าส่งออกเนี่ยถูกนาทีนี้ยอมรับว่าเงินบาทอ่อนมันถูกหมดแหละเงินสกุลต่างประเทศอื่นๆเพื่อนบ้านเราอ่อนก็ถูกอีกเหมือนกันแต่ใครอ่อนมากกว่าสินค้านั้นก็ต้องถูกมากกว่าถูกไหมครับดังนั้นเองพอเรามาเทียบกันก็จะพบว่าเอาในภูมิภาคอาเซียนกันนะหรือว่าเอเชียด้วยก็ได้ เงินเยนญี่ปุ่นเทียบดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่ามากที่สุดถึง24ปี นู่นนะเกือบแต่กับวิกฤตต้มยำกุ้งเลยนะฮะต่อมาเปโซฟิลิปปินส์เนี่ยอ่อนค่าในรอบ16ปีครึ่งเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐ ยังไม่พอฮะเงินวอนเกาหลีใต้เนี่ยนะเทียบดอลลาร์สหรัฐซึ่งผมก็พูดไปเมื่อ 2-3 วันว่าอ่อนค่ามากที่สุดในรอบตั้งแต่วิกฤตต้มยำกุ้งปี 1998 เป็นต้นมานะฮะสิ่งสำคัญอ๋อโทษนะอันนั้นคือภาวะเงินเฟ้อแต่ว่าถ้าเงินวอนเกาหลีใต้เนี่ยอ่อนค่ามากที่สุดในรอบ13 ปีก็ใช่เล่นนะฮะสิ่งสำคัญต่อไปคือริงกิตมาเลเซียอ่อนค่าเหมือนกันในรอบ5ปีครึ่ง ดองคู่แข่งกับประเทศไทยอ่อนค่ามากที่สุดในรอบ2ปี และตามต่อมาด้วยรูเปียอินโดนีเซียนี่ก็อ่อนค่าที่สุดในรอบ1ปี10เดือนส่วนประเทศไทยของเรา36 35เนี่ยนะฮะอ่อนค่ามากที่สุดในรอบ6ปีครึ่ง สิ่งที่เห็นคืออ่อนค่าทั้งเอเชียและก็ภูมิภาคแต่สิ่งที่ตามกันต่อไปก็คือว่าเราจะเห็นว่าสินค้าจากญี่ปุ่นเนี่ยถูกมากๆเลย เพราะว่าอ่อนค่าลงถึงระดับในรอบ 24 ปี ตามติดมาด้วยเปโซฟิลิปปินส์ส่งออกอะไรจากทางด้านฟิลิปปินส์ตอนนี้ในตลาดโลกก็ถูกกว่าในรอบถึง 16 ปีครึ่ง ตามต่อไปเนี่ยนะครับผลก็ปรากฏว่าเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับ เมื่อเงินบาท หรือพูดง่ายว่าเงินในแต่ละสกุลของแต่ละประเทศอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐย่อมจะไปส่งผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องของดุลการชำระเงินระหว่างประเทศหรือมาถึงเรื่องดุลการค้าก็มีและสุดท้ายก็มาถึงเกี่ยวกับเรื่องของเงินที่อยู่ในทุนสำรองระหว่างประเทศซึ่งก็ประกอบไปด้วยดอลลาร์บ้างยูโรบ้างแล้วก็มีทองคำอยู่ด้วยนะครับในกรณีของไทยเนี่ยนะฮะปรากฏว่ามันก็เกิดภาวะของการขาดดุลการค้าสิครับเนื่องจากว่าเงินบาทอ่อนค่าด้วย5 เดือนแรกของปี 2565 เนี่ยนะฮะประเทศไทยขาดดุลการค้าถึง 4,730 ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งประเทศอื่นก็ขาดดุลการค้าเหมือนกันนะฮะแต่ว่าจะยกเว้นอยู่เพียงไม่กี่ประเทศครับที่มีกรณีของการได้ดุลการค้าเพราะเขาส่งออกเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานนั่นเองหรือว่าน้ำมันนะฮะทีนี้ในแง่ตรงนี้ก็ต้องยอมรับเพราะว่าศูนย์วิจัยกสิกรไทยบอกอย่างนี้เลยครับว่า ภาวะที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้คือทุนสำรองระหว่างประเทศของทุกประเทศเนี่ยจะลดลงลดมากลดน้อยก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนในแต่ประเทศเทียบกับดอลลาร์สหรัฐแต่สำหรับของประเทศไทยมาดูสิครับข้อมูลถึงวันที่ 24 มิถุนายนเนี่ยนะเนี่ยผ่านมาเลยสดๆร้อนๆเลยเนี่ยนะฮะ ทุนสำรองโดยเฉพาะเงินสำรองระหว่างประเทศแบบสุทธิ net forward position อันนี้เป็นคำทางด้านของนะศัพท์แสงทางเศรษฐกิจของแบงก์ชาติเขาแต่เอาเป็นว่าเรารู้กันเลยว่าเงินสำรองสุทธิระหว่างประเทศของเราเนี่ยนะครับถึง 24 มิถุนายนเนี่ยลดลงไป 28,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐวันนี้เอา 36 กว่าคูณนะฮะใครจะเอา 37 คูณไว้ก็ได้ปรากฏว่าเงินสำรองสุทธิในทุนสำรองระหว่างประเทศของเราหดหายไปถึง 1 ล้านล้านบาทเมื่อเทียบกับสิ้นปี 2564 ก็เป็นเรื่องที่หลายคนก็อาจจะมองหรือบางคนก็อาจจะเข้าใจถ้าหากว่ามีความรู้พื้นเพความเข้าใจทางด้านของเศรษฐศาสตร์แต่ถ้าบางคนไม่เคยเข้าใจเลยก็จะตกอกตกใจก็ว่าเฮ้ยอยู่ดีๆเนี่ยนะไอ้เจ้าทุนสำรองระหว่างประเทศซึ่งเป็นเงินถุงเงินถังเป็นหน้าตักสำคัญที่เอาไว้ใช้ในเรื่องการบริหารการจัดการเกี่ยวกับขีดความสามารถของประเทศเช่นอัตราแลกเปลี่ยนเรื่องของภาวะเงินเฟ้อหรือว่าอาจใช้แทรกแซงอัตราแลกเปลี่ยนบ้างถ้าบางทีรู้สึกว่ามันอ่อนเกินไปหรือมันแข็งผันผวนเกินไปเพื่อที่จะรักษาระดับของการขึ้นหรือลงของค่าเงินเนี่ยให้เป็นไปตามระดับภูมิภาคเกาะกลุ่มกันเอาไว้จะได้ไม่เสียเปรียบเกี่ยวกับเรื่องขีดความสามารถในการแข่งขันสินค้าของบ้านเราเนี่ยก็จะตกอกตกใจอย่างแน่นอนว่าอยู่ดีเงินมันหายไปถึง1ล้านล้านบาทเนี่ยนะคือ 28,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เองเนี่ยนะครับขึ้นอยู่กับอะไรล่ะ เป็นเพราะสถานการณ์การลากดอกเบี้ยขึ้นแรงและเร็วของอเมริกาถึง3ครั้งติดต่อกันในช่วงตั้งแต่ครึ่งแรกของปีนี้ซึ่งขึ้นไปแล้วนะครับ ครั้งที่1สลึงหนึ่งครั้งที่2 50 สตางค์ก็ 0.75 บวกครั้งที่3ที่ขึ้นแรงที่สุดในรอบ28 ปีคือขึ้นครั้งเดียวมาถึง 0.75 นี่ก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ว่าดอกเบี้ยอเมริกานั้นฉีกตัวขึ้นไปถึงไม่ต่ำกว่า 1.50% แล้วขณะที่ดอกเบี้ยของประเทศไทยของเราเนี่ยอยู่ที่ 0.5 แล้วก็เป็นดอกเบี้ยที่นิ่งแช่แป้งมาถึง16 ครั้งของการประชุมติดต่อกันจนกระทั่งการประชุมที่17เนี่ยจะเกิดขึ้นในเดือนหน้าแต่ของอเมริกาจะมีการประชุมอีกรอบหนึ่งก็คือวันที่26และ27 กรกฎาคมนี้ แล้วก็มีความเป็นไปได้มากเลยเพราะเมื่อคืนที่ผ่านมาอย่างน้อย2คนที่เป็นสมาชิกของคณะกรรมการนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐบอกรอบนี้ยังไงก็ต้องขึ้นแรง เดี๋ยวท่านผู้ชมยิ่งดูสิครับว่าถ้ารอบนี้ขึ้นแรง 1.5 บวกอีก 0.75 งานนี้เกิน 2% เข้าไปแล้วส่วนต่างระหว่างทางกับดอกเบี้ยไทยก็จะขยับขึ้นกว่าเกินกว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปแน่นอน ผมกำลังชี้เป้าเห็นตรงนี้ว่าก็เพราะการรักษาช่วงห่างระยะห่างนะฮะ ของอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญในการบริหารจัดการของธนาคารกลางสำคัญทั่วโลกเหมือนกันนะครับนอกเหนือจากเป้าที่1กดเงินเฟ้อให้เข้าเป้าตามที่ตัวเองตั้งไว้ประเทศไทยตอนนี้ 7.66% กันเดือนล่าสุดในขณะที่เป้าบอกต้อง 2% และทำยังไงจะลากให้ลงเข้าเป้า 2% นั่นคือโจทย์แรกโจทย์ที่2โจทย์แรกนอกจากกดเงินเฟ้อเข้าเป้าทำสินค้าให้ถูกลงลดการใช้จ่ายไปโดยอัตโนมัติในแง่ของจิตวิทยาและทุกอย่างจะได้ ช้าลง เป้าหมายที่2ก็คือว่าทำยังไงจะรักษาอัตราแลกเปลี่ยนเพื่อไม่ให้มันอ่อนค่าไปมากกว่านี้ด้วยความห่างของอัตราดอกเบี้ยที่สูงขนาดนี้ ถูกไหมครับที่ยังโชคดีนะครับว่าประเทศไทยส่วนใหญ่หนี้ไม่ได้อยู่ในรูปของ US ดอลลาร์เหมือนอย่างตอนที่เกิดก่อนที่จะเกิดวิกฤตต้มยำกุ้งปี 40 โจทย์ข้อที่3ต่อมาแล้วทำยังไงล่ะนะถ้าหากว่าจะตัดสินใจขึ้นอัตราดอกเบี้ยแต่ว่ากำลังบอกว่าฟื้นตัวกับภาวะเศรษฐกิจของไทยที่ง่อนแง่นเปราะบางซึมเศร้ามาถึง2ปีกว่าจากโควิด -19 และภาคการท่องเที่ยว ที่ถือว่าสะบักสะบอมและถูกปิดตายมากว่า2ปีซึ่งขณะนี้ก็มีตัวเลขของการเดินทางมาของชาวต่างชาติแบบค่อยเป็นค่อยไป เห็นไหมครับ และถามว่ามีขึ้นหรอครับ ก็จะไปกระทบเกี่ยวกับเรื่องเนี่ยนะฮะทุนสำรองระหว่างประเทศซึ่งก็จะมีการลักษณะการลดลงไปอีกจากภาวะของการที่ขาดดุลการค้าเกิดขึ้นโดย ผลกระทบของอัตราแลกเปลี่ยนที่ผันผวนในขาลง เห็นไหมฮะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นโจทย์ที่แบงก์ชาติก็จะต้องแก้กันต่อไปแล้วครับและถ้าหากว่าขึ้นดอกเบี้ยช้า และถ้าขึ้นดอกเบี้ยไม่แรงพอ ขณะที่ดอกเบี้ยของอเมริกาก็จะตีต่อเนื่องควบขึ้นต่อไปและส่งสัญญาณกันหนักและแรงขนาดนี้และผมเคยบอกแล้วเคยทำหลายคลิปแล้วว่าในที่สุดเนี่ย ดอกเบี้ยของอเมริกาเมื่อสิ้นปีจะแพงที่สุดในรอบ 13-15 ปีเนี่ยนะครับ มันก็ยิ่งห่างออกไปเรื่อย กระทบต่อเงินทุนไหลออกไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นทุนสำรองระหว่างประเทศของธนาคารประเทศไทยหรือเงินซื้อสุทธิที่อยู่ในตลาดทุนก็คือเงินของชาวต่างชาติที่ผ่านสถาบันการเงินเช่นผู้จัดการกองทุนที่ลงทุนในตลาดหุ้นหรือแม้แต่การขายหรือซื้อเข้าของตลาดตราสารหนี้หรือพันธบัตรก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นเนื่องจากว่าดอกเบี้ยห่างและถ่างกันออกไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องอีกเรื่องนึงที่วันนี้นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ